สบายดีป้าลุง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พ้อกับช่องน้องพาโชคอีกแล้วป้าลุง มื้อนี้เข้าครัวเฮ็ดเมนูปิ้งปลาป้าลุง ปิ้งปลากับก้อยกุ้งแน่ป้าลุง อันนี้เป็นก้อยกุ้ง
ยังอันนั้นน่ะ ยัง
เออ ตัวนี้
เอา ข่อยเอาออก
บักโม บักโมหวาน ก้อยกุ้ง ปิ้งปลา
เอาก็คือกระบอกตัก
ตัวสุกเอาถ้วยมาตัก แจ่ว อันนั้น แจ่วปลาแดก ขั่วไข่ตะเว็น ขั่วก้อยกุ้ง แม่ตาก้อยบ่หลาย หมกปลาซิว มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง อาหารแลงบ้านเฮาก็สิส่ำนี่แหละพี่น้องจ้า แม่ตาหมกปลาซิว อันนี้ได้สองหมก แล้วก็มีปิ้งปลาแหน่ สิเฮ็ดใส่พาข้าวมื้ออื่นวันพระ มา มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินเลยเด้อ กินข้าวแลงนำกันนะจ้า
พี่น้อง
สวัสดีป้าลุง ถามกันจะเป็นเด้อ
คิดก็มาเนี่ยก็มาทอดไข่จวดจวดจวดนี่ก็กินแล้วก็ไป
ถ่ายคลิปนะ
ทำน้ำพาย น้ำอย่าง
ลูกดีบ่กินเหรอ ฮะ
มันบ่อยากให้ยิงปืนมันออกให้นะ ปืนจะมันไปใช่
แล้วมันโทรมาสิทำ น่ะหมอไป มีสัญญาณไม่บอก
งานมองเลย
อยู่สระบุรี
เดี๋ยวไปขายแทนเขา คนงานเก่าเขา
ไอ้ป้อมนี่
ป้อมนี่พระ เอาไปทำมือดูปะ
ไปเบิ่งนี่ กูปะ ไปมากินข้าวปะ
ก็จากวันที่ 1 2 อาทิตย์แล้วเขาลงไป เอาลงไปจะสิได้ขึ้นมา มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงก้อยกุ้งเด้อ ปิ้งปลา
ขัวไข่
แม่มันยังบ่ตาย มันยังบ่ตาย นี่มันเป็นนี่ไม่นี่โอ้ยมันยัง
จนมืดบ่ได้เกลือไก่จักหมองเลย
ได้บ่ ได้บ่มาต่อ ได้บ่ถั่วบ่
ยังไม่หมดถั่ว เดี๋ยวไปเอาใหม่
อ่ะหมดสิ
เรียบร้อย
ขอโทษ
บิงใบใส่อีกเลย
จนไปเอาตัวแบกไว้ไว้ใจหมกถั่วทั้งนั้น ไม่ใส่จะหมด หมกถั่วผมไม่หมดเลย
อืมเหลือ
เหลืออยู่เลยเอา งานแต่ตัวยาวมันจะหมกถั่ว ตัวใหญ่
หาตัวใหญ่มันเนี่ย ตัวแพง
นะเป็นหนาปลูกมันตัวตั้งเนาะมันยังบ่ยากกว่าข้าว มางามๆคือของเจขาย
มันจะเอามาปลูกนี่แหละ
ขาใส่มา
ซื้อพักสำนะ
แทนตก
แทนพวก
เริ่มน้ำว่าเลยก็คือไม่ไหวแน่อยู่แล้ว
แล้วมาว่า น้ำมันนั่นเนี่ยที่จะเสียเรา
ก็ได้แล้วทำมันมีเวลา
นั่น
เวลาจะใช้น้ำเป็นสิบ่มี เงินใช้ก็ใช้ลายเอา แต่ลุงอ่อนเห็นบ่ในขอ บอกกำลังเรา
เห็น
มันเดินมันไม่ต้องอ่อนมา
โอ้โห
นอนไปมา
ทำไมมื้ออื่นนี่เรามีโอกาสโดน
ไปใช้ดอก
เอาเงินไปลูก นอนแล้วก่อน นะฮะเรื่อง แล้วไม่ได้ก็จะมักไป ชอบนะ
แบบยังไม่ชอบเลย หนักมาก
เอาบอกมาคือแล้วบอก เอาบอก ลาเลยพี่น้องสำหรับที่นี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องพักเมืองพักชมก็ไลค์กดแชร์ช่องน้องพาโชคนะเด้อพี่น้องสบายดี